ยพี่นี่ยกธงขาวไว้รอเลยครับ
เราไม่เลือกเราเพราะว่าคะแนนเราไม่สูงพออะ
คะ
มาสบายขึ้นไม่มีในสาขาชีวะนะคะแกงูอะไรเงี้ยยังไม่ไปแต่คิดว่า
เขาคงไม่เอามาหรอกมั้ง
มีจ้า
ก็แล้วทำงานกลุ่มจะทำไงวะกลุ่มสองคนเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันวะ มันยากเนาะมันเป็นภาษาอังกฤษตั้งก็ต้องไปดูแลลูกไงคะ
อ๋อ
มันก็เหนื่อยเนาะเพราะว่าตามเพื่อนเขาไม่ทันอ่ะ
อืม
เราทำใจยาบาลในมือ
โห
ไปยื่นทันตะเพื่อเรียนต่อปี2ได้
สวัสดีค่ะพบกับ Airphit Channel อีกแล้ววันนี้เราจะมาคุยกับเพื่อนเราอีกแล้วนะคะเพื่อนเราเรียนคณะอะไรเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะไปเลยก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะช่อง Airphit Channel ไปกันเลยค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูก่อน สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อแบมค่ะมาจากมทส อยู่สำนักวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าสาขาชีวะค่ะ
อืมทำไมถึงเลือกเข้าคณะเนี้ย
ก็ตอนแรกอะเราอยากเป็นทันตะใช่ปะแต่เรายื่นแล้วทันตะมทสมันรับแค่10ที่
อืม
เราอะผ่านอยู่แต่ว่าเขาไม่เลือกเราเพราะว่าคะแนนเราไม่สูงพออะ
คะแนนอะไรอ่ะ
เราก็เลย คะแนนพวก เขาก็จะดูพวก GAT ด้วยดู PAT ด้วยแล้วก็ดูสวพทด้วย
อืม
แล้วคือเราอ่ะผ่านเกณฑ์หมดเลยแต่ว่ามันยังไม่แบบยังไม่สูงที่สุดเขาก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเข้า สาขานั้นเนาะทีนี้เราก็เลยมองสาขาต่อมาก็คือวิทยาศาสตร์เอ้ยสำนักที่ต้องเรียกสำนักเนาะมทสก็เป็นสำนักวัดเซาหลิน
<laughs> ทำไมต้องมาเศร้าหลิงวะ
ไม่รู้อ่ะกูนึกถึงแบบจีนอย่างเดียวเลยมึง
เออใช่
ใช้แต่คำว่าสำนักสำนักอย่างเงี้ย
ที่ ที่แม่ฟ้าหลวงก็ใช้สำนักเหมือนกัน
เออกูเข้าใจว่ามันน่าจะแบบ feel นี้มั้ง
อืมน่าจะ feel เดียวกันแหละจีนจีน
กูไม่รู้ ทีเนี้ยกูก็เลยมองว่า กูก็เลยมองว่าถ้ากูเข้าทันตะไม่ได้กูก็จะเข้าวิทยาศาสตร์เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราจบวิทยาศาสตร์เราสามารถเอาวิทยาศาสตร์ไปยื่นทันตะเพื่อเรียนต่อปี2ได้
ปีสอง
งงไหม
อ๋อไม่งง
คือหมอเราเรียน6 ปีใช่ปะแต่อันเนี้ยเราเรียน5 ปี
อือฮึ
เพราะว่าเราเอาวิทย์เราไปยื่นเพื่อเลื่อนปีหนึ่งไปแล้ว
อ๋อ เก็ต
ก็เลยมาต่อที่วิทยาศาสตร์นี้
อืม
ทีนี้ของเราอะที่เข้าอะมันก็เป็นเหมือนหลักสูตรใหม่เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า ก็จะแตกต่างกับวิทยาศาสตร์ทั่วไปตรงที่ว่า เรียน4 ปี ตอนปริญญาตรีถูกไหม
อือฮึ
แต่ว่าปริญญาโทอะปกติเขาจะเรียน2 ปี3 ปีกันใช่ไหมเราอะสามารถต่อปริญญาโทจบภายใน1 ปีหรือ1 ปีครึ่งได้เลยก็คือจะจบไวกว่าคนอื่นแล้วได้2ปริญญาเหมือนที่
โอ้
นี่พูดว่าเข้าทันตะได้เลยเรียน5 ปีอะ ก็เหมือนบางคนต้องไปเริ่มเรียนทันตะปีอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่าเราเรียน9 ปีเราได้แบบ2ปริญญาเลยก็คือทันตะกับวิทยาศาสตร์
อ๋อ
เออมันก็เลยเรียกวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าเพราะว่ามันสามารถต่อยอดได้เลยอ่ะ
อืมมัน
อันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสำนักวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จะต่ออะไรอ่ะก็เลยเรียนสำนักนี้เพื่อที่จะแบบ ไปต่อเรื่อยๆ คือไม่รู้อยากเป็นอะไรไงก็เลยเรียนนี้
อ๋อ อืมเอาไปต่อยอดที่คณะที่อยากเข้าอยู่แล้วคือทันตะ
ได้ใช่แบบว่าต่อยอดได้หลายคณะมากเลยเว้ยแบบว่าจุลชีวะก็ได้เทคนิคการแพทย์ก็ได้มันแล้วแต่ว่าเราอยากจะไป
ใช่ อืม
แบบไหน
ก็เหมือนเราแบบเลือก อย่างถ้าเปรียบเทียบกับมปลายก็เลือกสายวิทย์ใช่ปะ แบบว่าจะไปต่อยอดคณะได้เยอะกว่า
ใช่คล้ายๆอย่างนั้น อ่าใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ต่อยอดได้ก็เห็นจะแบบไปต่อยอดทางด้านวิทย์กันหมด ไม่ค่อยมีคนไปศิลป์เท่าไหร่
แล้วแกเตรียมตัวยังไงอ่ะก่อนเข้ามหาลัย
เตรียม เตรียมตัวยังไงหรอส่วนใหญ่ก็ เรียนในห้องเรียนตามปกติมั้งเพราะว่าวิทยาศาสตร์อะเราเรียนสายวิทย์คณิตมาตามปกติอยู่แล้วเนาะมันแบบไม่ได้หนักขนาดมากมายขนาดนั้นแล้วก็อ่านหนังสือเลคเชอร์ท่องศัพท์รู้สึกว่าคำศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่าวิทย์เราอ่ะมันไม่ได้เรียนเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะมันเรียนเป็นภาษาอังกฤษมันเครียดมากเลยอ่ะเพราะว่าอย่างเคมีอ่ะ ก็เป็นภาษาอังกฤษ เราก็ต้องไปแปลเพื่อเข้าแลบด้วยเพราะว่ามันจะมีงานที่ชื่อว่า lab plan เขาจะเป็นสมุดภาษาอังกฤษหมดเลยเราก็ต้องมานั่งแปลแล้วก็ไปส่งอาจารย์ก่อนแล้วเราก็เอาที่เราแปลแหละไปนั่งทำแลบ
โอ้เราไปทำเองไม่แบบไม่มีอาจารย์ไปทำด้วยเหรอ
ก็ คืออาจารย์เขาจะบีบก่อนเรียนเว้ยแต่ว่ามันก็ยากอยู่ดีอะเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ
อืมก็เรา
เขาก็จะสอนแค่ทฤษฎีเออให้เราอะไปหาเอาเองว่าการทดลองแบบเนี้ยมันทำยังไง
ก็เหมือนแบบว่าแค่
เออ
guideline ให้ปะแล้วก็ไปทำเอง
ใช่
อื
ใช่ใช่
มก็ยากพอตัว
แล้วยิ่ง ใช่แล้วยิ่งแบบว่านี่แยกสาขาแล้วเนาะมาชีวะก็จะได้เป็นแบบพ่อแม่สัตว์แล้ว ก็คือนี่ก็จะได้ผสมพันธุ์แมงหวี่แล้ว
อ๋อ
เป็นโปรเจกต์ใช่เป็นโปรเจกต์ต้องทำให้แบบจบกลางเทอมนี้แหละ
โอ้
ก็คือจับแมงหวี่ตัวผู้ตัวเมียมาผสมพันธุ์กันแล้วต้องเป็นแมงหวี่ตัวเมียที่บริสุทธิ์ด้วย
อ่าแล้วใครจะรู้เนี่ย
มันมีวิธีดูถ้าอยากรู้ต้องมาเรียน
อ๋อ โอ้ ใครจะไป โอ้
อันนี้ต้องทำส่งแบบจริงจังด้วยนะ
โอ้ แล้วเขาเรียกว่าอะไร
เพื่อที่แบบจะศึกษาไทย
แล้วเลือกสาขาปีไหน
ก็เรียกปีหนึ่งเลยอันนี้อาจจะแตกต่างกับที่อื่นด้วยเพราะว่าที่นี่เรียน3 เทอมมทสแต่บางคนยังไม่รู้เนาะมทสเรียน3 เทอมเรียนปุ๊บสอบปั๊บเรียนปุ๊บสอบปั๊บเป็นอะไรที่เหนื่อยมากจริง มันก็คง feel เหมือนเราเรียนตอนอยู่มาลีแหละเนาะมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็หนักอยู่
อืม นั่นแหละจะได้ไม่ลืมไงเรียนปุ๊บสอบปั๊บเรียนปุ๊บสอบปั๊บ
เออ เออจะได้ไม่ลืมกันเออ ก็คือแบบว่าเรียนสามเทอมมัน ก็จะเหนื่อยมากๆแบบเทอมแรกเหมือนทบทวนตอนเราเรียนอยู่มปลายเทอมที่สองเนี่ยเริ่มแบบเข้าสู่มหาลัยเบื้องต้นละเริ่มลึกขึ้นส่วนเทอมที่สามเนี่ยก็คือแยกสาขาเลยโดยไม่อิงคะแนนนะที่มทสอ่ะใครจะคะแนนน้อยอะไรยังไงใครจะติด
อืม
F อะไรก็ช่างเช่นติด F ชีวะจะเข้าชีวะก็ได้ไม่มีปัญหา
โอ้
คือมีสิทธิ์ให้ทุกคนได้เลือก ที่นี่ก็จะมีแบบสี่สาขาเอ้ยต้องเรียกว่าเออสาขาถูกแล้วแหละต้องสี่สาขาก็จะมีคณิตศาสตร์ชีวะเคมีฟิสิกส์
อืม
แล้วแต่คนจะชอบไป
อืม ก็สายวิทย์แล้วเนาะชีวะเคมีฟิสิกส์
ใช่แบบ แยกไปเลยแต่ว่าถ้าถามว่าสาขาไหนเข้ามากสุดก็ชีวะน้อยสุดก็
คณิตเอ๊ะเดาถูกได้ไงวะ
คณิต ที่เรา เอ๊ะ เฮ้ยคณิตน้อยมากน้อยจริงๆอย่างรุ่นนี้เข้าแค่สองคนเอง
ฮะแล้วเขายังเปิดอยู่เหรอ
จริงเรียนแค่สองคนฮะ
เขาเปิดอยู่เหรอ
เปิดแต่น่าจะแบบต้องไปนั่งเรียนกับแบบรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยเรียนแยกหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า น่าจะ VIP ไปเลยอะเพราะว่าอย่างมทสมันจะมีตึก
อืม
C2เป็นตึกของสำนักวิทย์เลยแล้วมันก็จะแบ่งเป็นชั้นว่าชั้นหนึ่งเป็นสาขานี้นะชั้นสองสาขานี้นะส่วนคณิตศาสตร์น่าจะชั้นห้าก็เขาน่าจะแยกไปเรียนกันเองเลย
อืม อืมน้อยเกิน
เออน้อยจริง
ถ้าคนนึงออกถ้าคนนึงลาออกอีกคนจะอยู่ยังไงเนี่ย
เหงาเด็ก
นั่น
เผลอๆอาจจะต้องแบบไปนั่งเรียนกับรุ่นพี่มั้ง
แล้วทำงานกลุ่มจะทำไงวะกลุ่มสองคนเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันวะ เออมั้งเขาก็ไม่รู้เว้ยเขาก็ไม่รู้เว้ยว่าแบบว่าเขาเรียนกันยังไงอะแต่แบบคนมาเรียนน้อยจริง
โอ้ คิดว่าน้อยของแกก็น่าจะประมาณสัก10 20อันนี้สองคน
เออไม่ไม่ไม่อันนี้น้อยจริง
โอ้
ชีวะนี่เยอะเยอะสุดนะ20 คนเนี่ยรุ่นนี้ 20 คนแต่รุ่นอื่นไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน
อืม แล้วคณะแกตอนเข้าไปรับกี่คนอะ
โอ้ประมาณ60หรือ80ประมาณเนี้ย60 80แล้วแต่ว่ามันจะเปิดเท่าไหร่ใช่เปิดไม่เยอะแล้วส่วนใหญ่คณะนี่มีแต่คนเก่ง
ก็ไม่เยอะ
เพราะว่าเป็นเด็กพสวท
โอ้
เด็กทุน
อืมมีเด็กต่าง
อืมเป็น
ประเทศไหม
ไม่มีนะไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นเด็กทุน วิทย์ก้าวหน้าเขาจะเอาเด็กทุนมาเข้าเลยอ่ะ เราก็เลยแบบเราไม่ใช่เด็กทุนพอเราเรียนปุ๊บมันก็เหนื่อยเนาะเพราะว่าตามเพื่อนเขาไม่ทันอ่ะ
ใช่เขามี อืมขนาดแบมยังเหนื่อยโอ้โห
มีแต่คนเก่ง โอ้โห
ดีนะเราไม่ไปเรียน ขนาดแบมยังเหนื่อย
ไม่เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
อืม แล้วเขาเรียกอะไรปรับตัวยากไหมอะตอนแรก
ปรับตัวยากไหมยากนะแบบพูดตรงๆเลยว่าเทอมแรกอะปรับตัวไม่ทันเลยแบบมันยากมากจริงๆแบบ คือทุกคนอย่างที่พูดว่าเขาเป็นเด็กทุนเนาะเขาแบบ เหมือนเพื่อนที่อยู่ในคณะเขารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเรียนห้องเดียวกันมาอยู่แแล้วโรงเรียนเดียวกันมาซะส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็จะเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันอยู่แล้วแล้วนี่แบบว่า
อืม อืม
เรียนอยู่ในระดับกลางๆแล้วแบบไปเจอกลุ่มเก่งๆเนี่ยมันไปต่อไม่ถูกอ่ะแล้วยิ่งช่วงโควิดด้วยเนาะมันก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้
อืม
make friend กับใครเท่าไหร่อ่ะแต่ทุกคนนิสัยดีนะเว้ยแต่ว่าเราเข้าหาเพื่อนแบบ
มันยากกว่าเดิมอ่ะ
ไม่ถูกอ่ะเราไม่รู้จะเข้าหายังไง อืมแล้วแบบว่า คือ เก่งอ่ะ แบบเขาไปกันเร็วมากเราไปช้ามาก คือแบบเฮ้ยเขาไปถึงนู่นแล้วเราแบบอะไรวะยังงงอยู่เลยพอเทอมสองมันก็เริ่มปรับตัวได้ขึ้นมามากๆเลยอ่ะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราต้องไปแบบไหนเราต้องเรียนแบบไหนแล้วยิ่งเทอมสามอ่ะแยกสาขาแล้วมันก็จะยิ่งแบบสบายขึ้นแต่คำว่าสบายขึ้นไม่มีในสาขาชีวะนะคะ
อืม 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 ทำไมอ่ะ
ไม่มีนะคะ ว่างก็ต้องไปดูแลลูกไงคะลูกแมงหวี่
อ๋อ เดี๋ยวโปรเดี๋ยวโปรเจกต์ไม่จบ
ใช่เดี๋ยวโปรเจกต์ไม่จบลูกต้องอยู่ในห้องแอร์ด้วยลูกต้องกินอาหารอย่างเงี้ย
อืม ทำไมคณะนี้มันเหมือนอะไรนะ อะไรวะเกษตรเกษตรอันนั้นอะเกษตรชีวะอะไรมันมีคณะหนึ่งเออใช่ปะ
คล้ายๆอยู่ แต่เกษตรชีวะเขาน่าจะแบบว่าเรียนแบบ ลุยลุยกว่าอันนี้จะอยู่ในห้องแลบใช่
ลุยกว่านี้ อืมอันนี้แค่ทดลอง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเรียนยังไงอืม อันนี้แบบว่าแค่ทดลองทฤษฎีอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นน่าจะแบบลงพื้นที่จริงทำจริงผสมจริงแบบอันนี้ไปเลย
ใช่
อันนี้แบบว่าเล็กๆน้อยๆยิบๆย่อยๆ
อืมพอได้รู้นิดนึง
โอ้ยนี่ขนาด ยิบยิบย่อยๆตอนเรียนก็สุดยอดเหมือนกันนะแบบเราเพิ่งขึ้นมาปีหนึ่งเทอมแรกเทอมที่สองเนี่ยเราได้เริ่มผ่าหนู แบบหนูเลยจริงๆเลยแบบ เลาะกระดูกอะไรเองหมดเลยก็คือทำเองหมดเลยอะ
อืม อืม
กบเกือบที่เราเคยทำเราก็ทำเองกันหมดเลยอะ
อืมถ้าไม่
แต่ก่อน นิลาจะทำให้เราใช่ไหมล่ะ
อ่า
อันนี้เราทำเองศึกษาเอง
<laughs>
ผ่าเองลอกเองถกเอง
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออ
<laughs> แต่ทำไมมันโหดจังเนี่ย
วิแต่ วิแต่มันก็สนุกไปอีกแบบมันก็เป็นความแบบ ถ้าใครชอบอยู่แล้วมันอาจจะสนุกก็ได้นะเว้ย
เดี๋ยวใครจะชอบไอ้พวกนี้ผ่าอะไรเนี่ย
ได้ลองผ่า วิแต่ผ่ามันเป็นอะไรที่ถ้าคนอยากเป็นหมอลองหัดมาเรียนนี่ก่อนก็ได้นะ
โอ้มีการลองหัดมาเรียน ไม่น่าใช้คำนี้นะ
เรียน 1 ปีแล้วออกไปอ่ะ
โอ้
ว่าได้อะไรเยอะเลยอ่ะ
แล้ว
โอเค
สังคมเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวนี้เขายังให้เรียนออนไลน์ปะ
สังคมเป็นไงบ้าง เทอมแรกเรียนออนไลน์หรือเปล่าเทอมแรกยังไม่เรียนออนไลน์เนาะเพราะตอนนั้นโควิดมันยังแบบไม่หนักขนาดนั้นก็ยังแบบได้เจอเพื่อนได้อะไรอยู่
อืม
ก็อย่างที่บอกเนาะเพื่อนเขาแบบว่าสนิทกันมาอยู่แล้วเขารู้จักกันมาซะส่วนใหญ่แล้วแล้วก็แบบ เข้าหาเพื่อนได้ค่อนข้างแต่ยากแต่ว่าเพื่อนทุกคนนิสัยดีรุ่นพี่นิสัยดีแบบมีอะไรคุยกันได้
อื
แล้วโควิดอ่ะมันทำให้เราไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนแต่ว่าพอเราได้กลับมาเจอเพื่อนได้ทำแลบได้
ม
ทำกลุ่มด้วยกันมันก็เริ่มได้คุยกันอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเริ่มสนิททีละนิดทีละหน่อย
ทีละนิดทีละหน่อย
ใช่ก็เพื่อนทุกคนนิสัยดีมากๆใช่
อืม
<laughs> ทีละนิดทีละหน่อยก็คือแบบมันก็มีเพื่อนที่แบบว่าเขาไม่ใช่เด็กทุนอ่ะเขาก็จะแบบว่าสนิทกับเรามากกว่าเด็กทุนเนาะเพราะว่าเด็กทุนเขาก็จะ
อืม มาเป็นกลุ่มมาเป็นแก๊ง
ก็เหมือนแบบ feel เขาเป็นกลุ่มกันอยู่แล้วเออใช่ใช่เออ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ
แต่ทุกคนนิสัย
รุ่นแกรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่เท่าไหร่รุ่นที่เก้าหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันประมาณ
โอ้ ก็เปิดไม่นานนะ
ใช่เขาจำไม่ได้เหมือนกันว่าเขารุ่นที่เท่าไหร่ไม่ได้ตามเลย
โอ้ แล้วเขาเรียกอะไร
ไม่ได้ดูว่า
ค่าเทอมแพงปะ
ถ้าพูดถึงปีหนึ่งเริ่มเข้าแรกๆก็อยู่ที่หมื่นต้นๆประมาณ17,000 16,000ประมาณนี้